หุ้นติดล้อฮอตอย่างต่อเนื่องครับ ข่าวจาก Stockfocusnews นะครับ บอกว่าหุ้นติดล้อเนี่ยมีผู้จองซื้อรายย่อยจองล้นหลามนะครับ ผู้จองซื้อเนี่ยจะได้รับจัดสรรนะครับ โดยการสุ่มเลือกนะครับ ได้รับจัดสรรรายละ 1,000 หุ้นนะครับ ในข่าวเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ปล่อยให้เปิดจองกันมา 2-3 วันเนี่ย แล้วก็จะจัดสรรโดยวิธี small lot first นะครับ ผู้จองซื้อรายย่อยเนี่ยจะไม่ได้นะครับทุกคนนะครับ เพราะว่ารายการจองซื้อนะครับได้เกินกว่า 46,500 รายการนะครับ ดังนั้นตามวิธี small lot first เนี่ยเมื่อมียอดจองซื้อสูงกว่าจำนวนหุ้นที่เสนอขายนะครับ เขาจะให้ผู้จองซื้อรายย่อยในครั้งเนี่ยใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท settrade.com นะครับ ก็คือบริษัทลูกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ใช้วิธีการ random ครับ ผู้จองซื้อจะได้รับจัดสรรเพียงรายละ 1,000 หุ้นเท่านั้นนะครับ จนครบตามจำนวนหุ้นที่เสนอขายให้แก่ผู้จองซื้อรายย่อย และจะมีผู้จองซื้อรายย่อยที่ไม่ได้รับจัดสรรหุ้นเลยนะครับ ต้องไปรอเคาะเอาในกระดานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้จองซื้อรายย่อยสามารถจองซื้อหุ้นได้ถึง 4 โมงของวันที่ 26 นะครับ ก็คือ 4 โมงเย็นวันนี้นะครับ ตามเวลาและก็วิธีการที่แต่ละตัวแทนกำหนดนะครับผม และจะประกาศผลการจัดสรรนะครับที่ www.settrade.com เนี่ยในวันที่ 28 เมษายน 2564 นะครับ ผู้จองซื้อที่ไม่ได้รับจัดสรรและได้รับจัดสรรไม่ครบตามจำนวนที่จองซื้อจะได้รับเงินคืนในวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินผ่านธนาคาร และ 18 พฤษภาคมสำหรับวิธีการจ่ายเป็นเช็คตามรายละเอียดและที่เปิดเผยในหนังสือชี้ชวนต่อไปนะครับ ซึ่งก็ เป็นการออกมาแจ้งเตือนนะครับ ให้กับนักลงทุนที่จองซื้อทราบว่าจะไม่ได้รับจัดสรรหุ้นตามจำนวนนะครับ แล้วก็มีผลตอบรับในการจองเนี่ยที่ดีมากนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าวันแรกในการเปิดเทรดเนี่ย ราคาของตัวติดล้อเนี่ย จะเป็นยังไง จะติดล้อหรือติดดอยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ